สิ่งดีๆที่อยากมอบให้ ไม่ใช่แค่ความสุขใจ แต่พาคุณห่างไกลโรคภัย กับเรา Arokaya Variety
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตนะครับร่วมกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติรับหน้าที่ดำเนินรายการ Arokaya Variety นะครับวาไรตี้ดีๆที่ไม่ได้มีแค่ความบันเทิงแต่จะพาคุณผู้ฟังให้ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่อยู่รอบตัวเราด้วยการรู้เท่าทันนะครับแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับโดยมีนายแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนายแพทย์เกรียงศักดิ์วัฒนาศิรกุลแพทย์ประจำเกรียงศักดิ์คลินิกเป็นที่ปรึกษาประจำรายการนะครับคุณผู้ฟังครับรายการที่ผ่านมาเราพูดคุยกันถึงโรคใกล้ตัวที่อาจจะเกิดกับเราได้ง่ายๆนะครับนั่นก็คือโรคหวัดนั่นเองแต่สำหรับรายการในวันนี้นะครับจะมาเจาะลึกลงไปถึงโรคที่อาจจะมาพร้อมกับอาการหวัดนะครับนั่นก็คืออาการไอครับคุณผู้ฟัง กับหัวข้อในรายการในวันนี้นะครับที่ว่าทำอย่างไรไอไม่หยุดเสียทีเราจะมาติดตามพร้อมกันในช่วงหน้านะครับ
เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษาทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน สอนถ้อยคำมากมายด้วยเอาใจใส่ ทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพระปัญญาหาใครมาเทียบได้กับพระองค์ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ กลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อทรงล้างเท้าให้ ฉันซาบซึ้งในความถ่อมใจ เปลี่ยนท่าทีข้างใน ฉันกลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุด หายใจ
เวลาเป็นหวัดแต่ละครั้งนะครับคุณผู้ฟังการไอก็มักจะเป็นปัญหาหนักใจที่สุดสำหรับคุณผู้ฟังหลายๆท่านนะครับเนื่องจากทานยาแล้วก็ยังไออยู่ดีไอมากจนรำคาญก็เลยก็มีนะครับวันนี้ก็เลยนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการไอมาฝากคุณผู้ฟังนะครับเพื่อความเข้าใจในเรื่องของการไอเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วงรู้ไว้ใช่ว่าครับ
รู้ไว้ใช่ว่า
การไอเป็นปฏิกิริยาตอบสนองโดยอัตโนมัติของร่างกายครับคุณฟังที่สั่งการผ่านศูนย์ควบคุมการไอในสมองเมื่อมีสิ่งระคายเคืองไปกระตุ้นจุดรับสัญญาณไอนะครับซึ่งก็มีอยู่สามแห่งในร่างกายก็ได้แก่จมูกลำคอแล้วก็ทรวงอกนะครับการไอแบบมีเสมหะเนี่ยนะครับเป็นนกลไกของร่างกายที่พยายามกำจัดของเสียหรือว่าสิ่งแปลกปลอมนะครับที่สร้างความระคายเคืองซึ่งก็คือเสมหะให้ออกไปจากหลอดลมนะครับส่วนการไอแห้งๆเป็นการไอที่เกิดจากหลอดลมมีการอักเสบหรือว่าระคายเคืองก็จะกระตุ้นให้เกิดการไอโดยที่ไม่มีเสมหะนะครับสาเหตุของการไอก็มีหลายประการเลยนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็สารก่อความระคายเคืองเช่นควันบุหรี่นะครับฝุ่นละอองอากาศที่ร้อนหรือว่าเย็นจนเกินไปสารเคมีหรือว่าละอองสารเคมีที่อยู่ในอากาศก็อาจจะสามารถทำให้เกิดอาการไอได้นะครับการสำลักนะครับหรือว่าอุดกั้นทางเดินของหลอดลมนะครับเช่นมีเสมหะในหลอดลมน้ำมูกที่ไหลลงไปที่หลอดลมนะครับหรือว่าอาหารหรือน้ำย่อยที่ไหลย้อนจากกระเพาะอาหารมาสู่หลอดลมก็อาจจะทำให้ไอได้นะครับรวมถึงการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจเช่นเป็นหวัดนะครับหลอดลมอักเสบโพรงไซนัสอักเสบเป็นต้นนะครับบางครั้งการติดเชื้อหายแล้วแต่ว่าอาการไอยังคงอยู่ก็มีได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงโรคบางชนิดนะครับเช่นภูมิแพ้หอบหืดถุงลมโป่งพองมะเร็งปอดปอดบวมนะครับแล้วก็วัณโรคด้วยนะครับรวมถึงผลข้างเคียงจากการใช้ยาบางประเภทด้วยนะครับเช่นยารักษาโรคความดันโลหิตสูงบางกลุ่มยาสเตียรอยด์นะครับแบบพ่นจมูกก็สามารถทำให้ไอได้ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดอาการไอแต่พบไม่บ่อยนะครับเช่นการสำลักสิ่งแปลกปลอมในหลอดลมนะครับโรคเนื้องอกในหลอดลมนะครับแล้วก็พยาธิบางชนิดเป็นต้นนะครับซึ่งลักษณะของการไอบางครั้งก็จะช่วยบอกสาเหตุได้นะครับเช่นไอกลางคืนมากกว่ากลางวันก็มักจะเป็นการติดเชื้อใน ระบบทางเดินหายใจนะครับ เนื่องจากจะมีน้ำมูกไหลลงคอนะครับ ทำให้ระคายเคืองแล้วก็กระตุ้นให้เกิดอาการไอเพิ่มมากขึ้นนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งคือไอแบบแน่นหน้าอกนะครับ จะพบในผู้ป่วยโรคหอบหืดก็มักจะมีเสียงหายใจผิดปกตินะครับ เช่นเสียงวีดวีดเกิดขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็แบบสุดท้ายคือไอแบบมีเสมหะนะครับ ลักษณะของเสมหะก็จะช่วยในการวินิจฉัยได้ด้วยนะครับ เช่นถ้าเสมหะเป็นหนองมาก หรือว่ามีสีเหลืองเขียว มักจะมีการติดเชื้อนะครับ ถ้าเกิดว่าเสมหะเป็นสีขาวก็มักจะเป็นอาการไอจากภูมิแพ้หรือว่าหอบหืดนะครับ เรียกได้ว่านี่เป็นข้อมูลแล้วก็ความรู้ที่เป็นเบื้องต้นนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการไอนะครับ เราจะมาพูดคุยกันต่อในช่วงหน้านะครับ ว่าเราจะป้องกันแล้วก็บำบัดอาการไอได้อย่างไร แต่ช่วงนี้ผมมีเพลงมาฝากคุณผู้ฟังนะครับ ในช่วงบทเพลงจากใจครับ บทเพลงจากใจ
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ อย่าคิดท้อแท้ไปว่าตัวเธอไม่มีใครอย่าหมดความหวังเรื่องจะเจอคนที่เธอมุ่งหมายเธอคิดไปเองหรือเปล่าใครมองรอบตัวหรือไม่ มีคนคนนั้นยืนอยู่ไม่ไกล อาจจะเพราะว่าเขาได้แต่มองเธอกลัวกลัวกล้ากล้า อาจจะเพราะว่าเขายังไม่ดีพอในวันที่ผ่านมา แต่ในวันนี้จะบอกให้รู้ว่าเขาคือใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลงฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ ตั้งแต่ฉันได้พบเธอไม่มีใครเปลี่ยนใจฉันได้ตั้งแต่ฉันได้พบเธอก็มองไปได้ไกลถึงจุดหมาย ตลอดชีวิตฉันอยู่ตรงนี้มาเพื่อรอใคร จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เองขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ มาและถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ จะบอกไปผ่านในเสียงเพลง ฟังดูก็จะรู้เอง ขอฉันนั้นขอดูแลเธออยู่ตรงนี้พร้อมเพราะฉันพร้อมจะเข้าใจใส่ใจมอบสิ่งดีๆจะวันนี้หรือพรุ่งนี้จะทำให้เธอมั่นใจ แม้และถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉันมันก็เป็นเหมือนใจกลางความรู้สึกดีๆ คือความรู้สึกดีๆ
เพลงเพลงนี้บทเพลงที่ทำให้ความรู้สึกดีๆเกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานะครับกับบทเพลงน่ารักน่ารักเพลงนี้ใจกลางความรู้สึกดีๆนะครับบทเพลงของเอ๊ะจิรากรนะครับหวังว่าเพลงนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมีความรู้สึกที่ดีๆต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นที่อยู่รอบข้างของเราเพิ่มมากขึ้นนะครับรายการอโรคยาวาไรตี้และก็สื่อมวลชนเสียงสันติรวมถึงองค์พระเยซูคริสต์เจ้าก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังสามารถมีความรู้สึกดีๆต่อคนอื่นแล้วก็ต่อตัวเองด้วยนะครับกลับมาที่เรื่องราวของเรากันต่อดีกว่านะครับว่าเราจะป้องกันแล้วก็บำบัดอาการไอได้อย่างไรคุณหมอฝากไว้นะครับบอกว่าการรักษาด้วยตัวเองสามารถทำได้นะครับโดยการหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองก็จะช่วยบรรเทาอาการลงได้นะครับเช่นใครที่ รู้ตัวว่าเป็นภูมิแพ้ก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องที่มีอากาศหรือว่าอะไรที่ทำให้ภูมิแพ้ของตัวเองกำเริบขึ้นนะครับส่วนคนที่ร่างกายอ่อนแอก็หลีกเลี่ยงการอยู่ในห้องที่มีอากาศร้อนหรือว่าเย็นจนเกินไปนะครับเวลานอนคุณหมอบอกว่าให้ยกศีรษะสูงขึ้นประมาณ หกถึงแปด นิ้วนะครับเพื่อป้องกันน้ำย่อยจากกระเพาะอาหารไหลย้อนขึ้นมาที่หลอดลมนะครับรวมถึงคุณผู้ฟังที่สูบบุหรี่อยู่นะครับก็ควรจะงดบุหรี่นะครับหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีการจราจรคับคั่งหรือว่ามีมลพิษทางอากาศเยอะๆนะครับงดน้ำแข็งหรือว่าน้ำเย็นนะครับแล้วหันมาดื่มน้ำอุ่นในช่วงที่กำลังไออยู่นะครับรวมถึงงดของทอดของมันทั้งหลายด้วยนะครับเพราะว่าทำให้คันคอเพิ่มมากขึ้นด้วยส่วนถ้าเกิดว่าดูแลแล้วป้องกันแล้วนะครับแต่ยังไม่หายก็ควรจะต้องรักษาด้วยการใช้ยานะครับเนื่องจากการไอเป็นอาการแสดงของโรคหลายโรคมากนะครับคุณหมอบอกไว้คงไม่มีตัวยาตัวใดตัวหนึ่งที่จะเหมาะสมกับการไอทุกประเภทได้นะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ยาแก้ไอให้เหมาะสมกับโรคก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแล้วก็ยาแก้ไอประเภทต่างๆก็มีดังนี้นะครับก็จะมียาละลายเสมหะนะครับช่วยให้เสมหะใสขึ้นแล้วก็ขับออกได้ง่ายขึ้นนะครับซึ่งยากลุ่มนี้เหมาะสำหรับการไอแบบมีเสมหะนะครับนอกจากนี้การดื่มน้ำมากๆก็จะช่วยละลายเสมหะได้เช่นเดียวกันนะครับและยาอีกประเภทหนึ่งนะครับคือกลุ่มยาขับเสมหะนะครับมักจะใช้ผสมอยู่ในยาแก้ไอชนิดอื่นๆนะครับซึ่งจะออกฤทธิ์กระตุ้นการหลั่งสารน้ำในทางเดินหายใจนะครับทำให้ความหนืดของเสมหะเนี่ยลดลงนะครับแล้วก็ถูกขับออกไปได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดท้องแล้วก็อาเจียนได้นะครับซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับในผู้ที่แพ้ตัวยาดีนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งครับคือกลุ่มยาระงับหรือว่ากดอาการไอ ออกฤทธิ์โดยการกดศูนย์ควบคุมการไอที่สมองนะครับทำให้หยุดไอหรือว่าไอได้น้อยลงแต่ก็ไม่ช่วยในการรักษาโรคนะครับซึ่งยาในกลุ่มนี้บางตัวจัดเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทนะครับทำให้เกิดอาการง่วงซึมได้ก็ควรใช้ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับผู้ป่วยที่ไอแบบมีเสมหะก็ไม่ควรใช้ยาประเภทนี้เพราะว่าถึงแม้จะทำให้ไอน้อยลงนะครับแต่เสมหะที่ค้างค้างมากขึ้นในหลอดลมก็อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อกลายเป็นโรคปอดอักเสบได้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังมีอาการไอแห้งๆที่รุนแรงนะครับหรือว่าไอถี่มากๆอาจจะใช้ยาระงับอาการไอเพื่อลดอาการไอลงบางส่วนแต่ก็ไม่ควรใช้ยาจนกระทั่งยับยั้งอาการไอทั้งหมดนะครับเพราะว่าอาจจะกลายเป็นการปกปิดอาการที่แท้จริงไว้ทำให้ความรุนแรงของโรคเนี่ยเพิ่มขึ้นในภายหลังได้นะครับและยากลุ่มต่อไปคือยากลุ่มขยายหลอดลมนะครับทำให้กล้ามเนื้อหลอดลมคลายตัวใช้ในกรณีที่การไอทำให้หายใจเข้าออกได้ลำบากนะครับหรือว่าการไอจากภาวะหลอดลมหดตัวจากการเป็นโรคในระบบทางเดินหายใจนะครับซึ่งยาขยายหลอดลมบางชนิดนะครับอาจจะมีผลข้างเคียงต่อการทำงานของระบบหัวใจและก็หลอดเลือดได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ควรจะปรึกษาแพทย์และก็ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับแล้วก็ยากลุ่มสุดท้ายนะครับคือยากลุ่มแก้แพ้นะครับออกฤทธิ์โดยทำให้เนื้อเยื่อบุทางเดินหายใจแห้งนะครับใช้รักษาอาการไอที่มีสาเหตุมาจากน้ำมูกไหลลงหลอดลมนั่นเองนะครับและสุดท้ายนี้ครับคุณหมอฝากมาบอกว่าควรจะไปปรึกษาแพทย์เมื่อไอถึงขนาดไหนอืมนะครับหรือว่ามีไข้ถึงขนาดไหนหรือว่ามีความผิดปกติขนาดไหนเกิดขึ้นในร่างกายของตัวเองนะครับคุณหมอบอกว่าเมื่อมีไข้เกิน สามสิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับมีอาการหอบหืดหรือว่าหายใจดังวีดก็ควรจะไปพบแพทย์นะครับหรือว่าหายใจได้ลำบากนะครับหายใจไม่สะดวกเจ็บหน้าอกอย่างรุนแรงแล้วก็ไอติดต่อกันเกินนานกว่าสองสัปดาห์นะครับก็ควรจะรีบไปพบแพทย์ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมครับว่าการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็รวมไปถึงไม่เครียดด้วยนะครับก็จะสามารถทำให้เราห่างหายจากอาการโรคต่างๆที่อยู่รอบตัวเราได้ทุกๆโรคเลยแหละครับคุณผู้ฟังเป็นยังไงบ้างครับสิ่งที่ผมนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของอาการไอนะครับผมเชื่อว่าจะช่วยให้คุณฟังได้เรียนรู้แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับเพื่อป้องกันแล้วก็ให้ร่างกายของเราแข็งแรงอยู่เสมอนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากแพทย์หญิงประภาพรพรสุริยศักดิ์นะครับสมาคมโรคภูมิแพ้และโรคอิมมูโนวิทยาแห่งประเทศไทยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ คุณผู้ฟังครับช่วงสุดท้ายนี้คุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการฝากคำถามถึงคุณหมอหรือว่าต้องการให้รายการของเรานำเสนอเรื่องที่ท่านต้องการจะทราบนะครับสามารถฝากคำถามหรือว่าฝากเรื่องไว้ได้หลายช่องทางทีเดียวนะครับจะโทรศัพท์เข้ามาบอกกล่าวเราก็ได้นะครับที่หมายเลขศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่นะครับหรือจะเข้าไปในเว็บไซต์ของเรานะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท voice of peace ดอท โอ อาร์ จี นะครับซึ่งในเว็บไซต์ก็จะมีรายละเอียดต่างๆมากมายนะครับทั้ง Facebook Fanpage ทั้ง ไลน์ ไอ ดี นะครับสามารถที่จะฝากคำถามรวมถึงเรื่องราวที่อยากจะให้รายการของเรานำเสนอได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆได้นะครับคุณผู้ฟังครับทางรายการของเรามีหนังสือเล่มเล็กๆที่จะทำให้เรารู้ถึงความหมายของคำว่ารักและคุณค่าของการใช้ชีวิตอย่างมีสติปัญญารวมถึงบทเรียนทางไปรษณีย์เรื่องอื่นๆอีกมากมายนะครับที่จะทำให้คุณผู้ฟังรู้สึกอัศจรรย์ใจกับข้อคิดคำสอนและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ไม่เคยพบมาก่อนนะครับซึ่งนั่นอาจจะทำให้คุณผู้ฟังพบกับคำตอบที่แท้จริงในหลายๆด้านของชีวิตเลยก็ได้นะครับสำหรับผู้ที่เรียนจบบทเรียนแล้วนะครับเราก็ยังมีประกาศนียบัตรมอบให้ด้วยทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถติดต่อเขียนจดหมายส่งมาถึงเราได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน หนึ่งสามหนึ่ง ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์ห้าศูนย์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 หรือที่อีเมลนะครับ วี โอ พี ไทยแลนด์ แอท จีเมล ดอท คอม และทางโทรศัพท์นะครับที่หมายเลข ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ สำหรับวันนี้ทิ้งท้ายด้วยข้อความจากพระคริสตธรรมคัมภีร์นะครับที่ว่าความรักมั่นคงของพระเจ้าไม่เคยหยุดยั้งและพระเมตตาของพระเจ้าไม่มีสิ้นสุดเป็นของใหม่อยู่ทุกเวลาเช้าความเที่ยงตรงของพระองค์ใหญ่ยิ่งนักพระองค์ทรงรักคุณผู้ฟังทุกๆท่านเสมอและตลอดเวลานะครับเมื่อคุณผู้ฟังรู้สึกว่าไม่เหลือใครบนโลกนี้อีกแล้วที่รักเราให้เราระลึกอยู่เสมอนะครับว่ายังมีพระเจ้าที่ยังรักเราอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมและทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่านสวัสดีครับ
ขอพระองค์เปิดตาและใจของข้าให้ข้าได้มองเห็นพระพักตร์พระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ข้าได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าสูงสุดอยู่ต่อหน้าบัลลังก์อันบริสุทธิ์ พระองค์ทรงงดงาม ข้าก้มกราบนมัสการ ข้าชูมือสรรเสริญพระนามร้องโฮสนาแด่องค์จอมราชา โฮซานา โฮซา นา โฮซานาแด่พระเจ้าองค์จอมราชา โฮซา นา โฮซา นา โฮซานาแด่พระเจ้าองค์จอมราชา ขอพระองค์เปิดตาและใจของข้าให้ข้าได้มองเห็นพระพักตร์พระองค์ พระองค์บริสุทธิ์ ข้าได้มาเข้าเฝ้าพระเจ้าสูงสุดอยู่ต่อหน้าบัลลังก์อันบริสุทธิ์ พระองค์ทรงงดงาม ข้าก้มกราบนมัสการ ข้าชูมือสรรเสริญพระนามร้องโฮสนาแด่องค์จอมราชา โฮซา นา โฮซา นา โฮซานาแด่พระเจ้าองค์จอมราชา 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 ขอพระองค์เปิดตาและใจของข้าให้ข้าได้มองเห็นพระพักตร์พระองค์ พระองค์บริสุทธิ์